เช้าตลาดทอง โอ้โห มีแก็บลงไป1,000-2,000เลยนะ ทองผมยังไม่ค่อยอยากจะให้ไปยุ่งกับมันเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้ตลาดมันปิด ไวนะครับ ตี 2แล้วก็ตอนนี้ไม่วิ่งแล้วด้วย ต้องรอ volume หัวค่ำแต่ BTC เนี่ย volume มาจากไหนไม่รู้ นะครับ ก็ วิเคราะห์ด้วย Trading View ดีกว่า จะได้เห็นภาพ จดนะครับ แนวต้านกรอบมันวิ่งวนอยู่ในกรอบแนวต้านเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันก็มีแนวโน้มที่มันจะสะบัดขึ้นเหมือนกันนะ แต่ว่าเอาเป็นว่า 52636 ถึง นะครับ 52862 นะครับ อันนี้คือปลายของมันละ 52900 นะอ่ะตีจดแล้วกันนะ 52900 ถ้ามันไม่เลยราคานี้นะครับ แล้วประวานมันจะทุบเมามันก็จะทุบตรงนี้แหละ แถวๆนี้นะ บนแถวๆเนี้ย รอให้มันหลุดกรอบมาก่อนนะครับ เพราะว่า เทรนมันเป็นขาขึ้นก็จริงนะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่มันจะสะบัดลงเหมือนวันนั้นนะ แต่ถ้ามันเลยไปนี่มันก็เลยขึ้นนะครับ จดนะครับ 52862 นะครับ จุดทุบหรือจุดบาย แต่ผมว่ามันน่าจะมีสับขามหกรรมสับขาคืนนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าหลุดกรอบไปแล้วนะครับ 52636 นะครับ ก็มาดูแนวต้านตรงนี้นะครับ ดูคลิปนี้วนซ้ำๆนะครับ แล้วก็จะได้จดราคาได้นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์มาให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ หน้า sell มากกว่าแต่อย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้นะครับ sell limit ทิ้งไว้ sell stop ทิ้งไว้ นะครับ ต่ำกว่า 521 ก็ได้ sell stop นะครับ sell limit ก็ แล้วแต่นะครับถ่างๆมาหน่อยก็ได้เผื่อมันย่อขึ้นนะ แต่ว่า มันจะขึ้นไปกว่านี้อีกก็ ยังไม่ได้ครับ มันยังไม่ได้ มันยังทำลายสถิติเดิมไม่ได้ แต่ว่าก็ น่าลุ้นทุบเหลือเกิน เพราะว่ามันสุดๆละ โอเค ก็อันนี้ BTC USD นะครับ ก็ลองดู แต่ทองไม่อยากให้ยุ่งเลยวันนี้ เพราะว่าตลาดปิดไว ครับ ก็วิเคราะห์เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ